สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาลงเลขเด่นล่างระยะยาวนะครับ ซึ่งเลขเด่นบนนะครับผมได้ลงไปพอสมควรแล้วนะครับ เด่นบนระยะยาวเลขปักหลักเลขแต้มรวมอะไรต่างๆประมาณสักสิบวิดีโอได้นะครับ เราก็ไปเลือกชมดูนะครับว่าสูตรไหนที่ นำมาเทียบนำประกบกันแล้วก็น่าจะมีความเป็นไปได้นะครับเลขเด่นบนนะ ส่วนที่จะสรุปหรือจะเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวลง ชุดของเด่นล่าง ชุดของสองตัวล่างให้ให้ให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนทางสมาชิกที่สมัครทางช่องมานะครับผมก็ได้ ส่งอัปเดตสูตร ดับที่ต่อเนื่องกันมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็ดับผ่านทุกสูตรนะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็ดับผ่านทุกสูตรนะครับเลยอัปเดตใหม่ไปให้แล้วนะครับ ทั้งหมดก็สามสิบห้าสูตรนะครับเป็นสูตรดับต่อเนื่องมา ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะครับดับมายังไม่เคยหลุดนะครับ สามสิบห้าสูตรยังไม่หลุดสักสูตรนะครับ ก็เอาไปพิจารณาดูส่วนเลขเด่นเดี๋ยวผมส่งตามให้ทีหลังเลขสรุปต่างๆนะครับให้สมาชิกรับทราบกันตามนี้นะครับ ส่วนผู้ชมที่สนใจ จะสมัครสมาชิกช่องก็ ไลน์ ไอ ดี นี้เลยนะครับ อาจจะมีเลขดับให้ประมาณสามสิบห้าสูตรดับระยะยาวห้าถึงสิบเอ็ดปีนะครับ ส่วน เลขสรุปเลขเด่นสูตรเด่นอะไรต่างๆนะครับผมให้สูตรไปนะครับ สรุปจุดสามตัวสองตัวบนล่างนะครับให้ เหมือนงวดผ่านๆมานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเลขเด่นล่างกันนะครับวิดีโอนี้จำนวนสองสูตรเดินยาวมา แปดสิบเก้าสิบงวดนะครับยังไม่เคยหลุดนะ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับคำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เดี๋ยวเรามาดูสถิติสองสูตรนี้กันก่อนนะครับเราจะได้เอาไปเทียบชน กับสถิติสูตรอื่นๆนะครับแล้วเราจะได้ดูแนวทางที่มันเดินนะครับว่ามันจะเดินในทิศทางแบบไหนมานะครับเป็นข้อมูลเสริมนะครับเป็นสถิติแบบคร่าวๆทั้งสองทั้งสองสูตรนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากสูตรที่หนึ่งก่อน แป๊บนึง สูตรที่หนึ่งนะครับ อันนี้สูตรที่สองนะ วิธีการทำนะครับใช้หลักพันสี่ครั้ง หลักสิบหนึ่งครั้ง หน่วยหนึ่งครั้งหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้งร้อยหน้าที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าที่สองสองครั้งหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งบวกสี่ค่าคงที่นะ สองกับหกได้แปดแปดกับห้าได้สามสามกับเก้าได้สองสองกับศูนย์ได้สองสองกับสองได้สี่สี่กับสองได้หกหกกับสี่ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์สอง หกเจ็ดแปดนะครับบวกสองบวกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับผลออกศูนย์ศูนย์นะครับละ ตัวอย่างประมาณยี่สิบงวดนะครับ จากนั้นก็หนึ่งสามเจ็ด แปดเก้านะครับสามสองนะครับออกได้สามนะครับจากนั้นออกสามแปดได้แปดนะ งวดที่แปดสิบห้านะครับได้แปดศูนย์สี่ ห้าหกนะครับได้ห้าศูนย์สองตัวงวดก่อนหน้าก็สองหกสองตัวนะครับ ถัดมานะครับ สูตรที่สองนะครับซึ่งเป็นสูตรที่เดินใกล้เคียงกันนะครับระยะ ระยะเขาพอๆกันนะครับ วิธีการทำนะครับก็ หน่วยสามครั้งนะครับสิบท้ายสองตัวสองครั้งร้อยหน้าที่หนึ่ง สามครั้งหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งร้อยท้ายที่สองสองครั้งบวกเก้าค่าคงที่ ห้ากับศูนย์ได้ห้าห้ากับศูนย์ได้ห้าห้ากับสามได้แปดแปดกับสองได้ศูนย์ ได้ศูนย์ได้ศูนย์ได้เก้านะครับ บวกทีละหนึ่งสามครั้งนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองแล้วก็บวกสามเป็นห้านะครับผลออกศูนย์ศูนย์นะครับได้ศูนย์ จากนั้น ออกสามสองได้สองอย่างนั้นสามแปดได้สามนะครับงวดที่ผ่านมาก็สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์นะครับออกห้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันดูนะครับ เดี๋ยวจับชุดด้วยนะครับเดี๋ยวจับชุดที่ไม่ชนกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ สูตรที่หนึ่งนะครับงวดที่แปดสิบหกนะครับสูตรที่สองแปดสิบสองนะ สี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้ากับสองได้หนึ่งหนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่งหนึ่งกับห้าได้หก หกกับแปดได้สี่สี่กับสองได้หกหกกับสี่นะครับได้ศูนย์นะ บวกสองนะครับได้สอง จากนั้นบวกสี่นะครับได้หก จากนั้นบวกหนึ่งก็ได้เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดนะครับ สูตรที่สองนะครับ หกกับศูนย์ได้หกหกกับห้าได้หนึ่งหนึ่งกับห้าได้หกหกกับสองได้แปดแปดกับแปดได้หกหกกับศูนย์ได้หกหกกับเก้าได้ห้านะ ห้านะครับบวกหนึ่งได้หก บวกหนึ่งก็ได้เจ็ด บวกหนึ่งได้แปด บวกสามได้หนึ่งนะ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งนะ ศูนย์สองหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง ครบทั้งสองสูตร ตัวเลขที่ชนกันนะครับก็คือเลข หกเจ็ดแปดนะครับ เลขชนกันก็คือหกเจ็ดแปดนะครับ ทั้งสองสูตรนะ ชุดที่ไม่ชนกันครับสูตรที่หนึ่งก็ศูนย์กับสองนะครับสูตรที่สองก็คือห้ากับหนึ่งนะครับก็จับคู่ที่ไม่ชนกันนะเผื่อตัวชนมันไม่เดินนะครับ ก็ได้ศูนย์ห้ากับศูนย์หนึ่งนะครับ ศูนย์ห้า แล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับที่ไม่ชนนะครับ แล้วก็ศูนย์หกเจ็ดแปดนะครับ เอาตัวชนด้วยนะครับเพราะมันอยู่ คนละสูตรกันนะ เลขศูนย์นะตำแหน่งของเลขศูนย์นะเสร็จแล้วนะครับ ถัดมาเป็นตำแหน่งของ เลขสองนะครับสูตรที่หนึ่งนะเลขสองสูตรศูนย์ก็คือสองห้า สองหนึ่งนะครับตัวเลขที่ไม่ชนกันก็คือใจสองห้ากับสองหนึ่งแล้วหลังจากตัวเลขชนก็คือหกเจ็ดแปดนะครับ มันอยู่คนละสูตรกันนะครับหกเจ็ดแปดนะกับเลขสอง ระหว่างเลขศูนย์กับสองแล้วก็ห้ากับหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับ ถ้าเขาจะเดิน มานะครับ ก็ทั้งทั้งสองสูตรถ้าเดินต่อเนื่องกันมานะถ้ามีศูนย์เดินนะฮะ ก็คงจะเป็นที่ ตัวเลขที่ผมเขียนให้ไปนะครับ นะ ส่วนหกเจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดแปดเดี๋ยวผมจะจับชุดให้ในคลิปหน้านะครับถ้าเกิด อ่า ศูนย์ สอง กับห้า หนึ่งเนี่ย ไม่มากับหก เจ็ด แปดนะครับตอนนี้เรามี ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สอง หก สอง เจ็ด สอง แปดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะหาตัวเลขอื่นนะครับ ให้หรือไม่ นะครับหรือไม่นะครับ ก็คือ ต้องไปไฟเลขนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมไขว้เลยก็ได้ ก็คือสมมติว่า สูตรที่หนึ่ง ศูนย์กับสองนะครับ สูตรที่หนึ่งก็คือศูนย์กับสองเนี่ยมาสองตัวนะครับ ศูนย์ สองมาสองตัวนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ สองนะครับ มีศูนย์ สองอีกตัวหนึ่งแล้วก็ ห้ากับหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็หก เจ็ด แปดมาสองตัวอย่างเงี้ยนะผมจะจ่ายหมดเลยนะครับ ทีเดียวเลย ก็คือศูนย์ สอง ศูนย์ สองนี่จะจะจะไม่ใช่ครับผิดละผิดละศูนย์ สองนี่มันจะไม่ไม่ไม่เดินนะครับ เพราะทั้งสองสูตรเดินเหมือนกันนะเดินพร้อมกันเดินเดินทั้งสองสูตร ศูนย์ สองจะไม่เดินอ่าจะไม่มานะครับ ห้า หนึ่งก็ไม่มานะครับยกเว้นว่าหก เจ็ด แปดนะครับ ก็คือจะมีหก เจ็ดนะครับ นี่ก็จะมีหก เจ็ดนะครับ หก เจ็ด หก แปดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเจ็ด แปดนะครับ ในกรณีที่หก เจ็ด แปดเดินมาด้วยกัน พร้อมกันนะครับ ก็หก เจ็ด หก แปดแล้วก็เจ็ด แปดนะครับ ตอนนี้ตัวเลขทั้งหมดสองมีอยู่ห้า เจ็ดตัวนะมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ จะได้จับทีเดียวเลย ก็มีศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปดนะครับเลขที่ไม่มีนะครับ ก็มีสาม สี่ เก้านะครับเลขที่ไม่มีในสองสูตรนี้สาม สี่ เก้านะครับ อ่า นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับให้เนี่ยครบก่อน อ่าสาม สี่ เก้านะครับไม่มีนะครับ เพราะงั้น เราจะเอาเลขหก เจ็ด แปดชนกับสาม สี่ เก้านะครับ อ่า มันจะ ครบ ทุกตัวแล้วทีนี้ ทีเดียวเลยดีกว่านะ หก เจ็ด แปดจนสาม สี่ เก้านะ อ่าก็คือจะได้หก สาม หก สี่ หก เก้านะครับ จุดโต๊ดนะครับ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า แปดสาม แปดสี่ แปดเก้า อ่าส่วนถ้ามาเบิ้ลนะครับ ก็คงจะต้องเน้นที่ หกเจ็ดแปดนะครับก็คือ เลขเบิ้ลนะครับก็คือมี หกหกนะครับ เจ็ดเจ็ด ถ้าต้องสองสูตรเดินนะแปดแปด ถ้าตั้งสองสูตรเดินปกตินะครับ อ่า เราก็ไปตัดกับสูตรอื่นๆก็ได้นะครับถ้ามีนะ เพราะว่า อันนี้ผมยังไม่ได้ตัดกับอะไรทั้งหมดนะ แค่จับคู่ให้ เฉยๆว่าทั้งสองสูตรจะเดินต่อนะมันจะอยู่ประมาณนี้ตัวเลขนะครับสองตัวล่าง นะครับ สามสี่เก้าเนี่ยไม่มีในสองสูตรนะครับ เราก็มาจับกับตัวเลขเด่นไปซะก็ จะได้คู่มันพอดี เดี๋ยวเราก็จะไป จับกับแต้มรวมอะไรก็ได้ฮะลองไปดูเลขดับลองไปดูนะครับว่าจะมาเป็นยังไงบ้างนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ